คิดถึงแม่ป่ะอาจุยอาจุยแม่เอาอาหารฝากพี่เด็กปั๊มไว้อาจุยอาจุยอาจุยคิดถึงแม่เปล่าแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกแล้วนะเนี่ยมีคนถามบอกว่าในปั๊มมีน้ำหรือเปล่านี่ไงแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูกแล้วเนี่ย น้ำเต็มแล้วหมอมาเปลี่ยนน้ำให้ลูกแล้วเอ้ยเนี่ยพี่เขาไปตามแดงมาให้อาจุยอาจุยนะพี่เปิดมาตรงนี้หน่อยมาหลบตรงนี้หน่อยเดี๋ยวโดนฝนพี่ครับ โอ้ขอบคุณนะครับนี่หมอมามีขนมให้แดงหน่อยเนี่ยมัน อาจุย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  อาจุยเออคิดถึงแม่ไม่ยอมกินดูสิโอ้โห เอามามีขนมให้แดงด้วยอ่ะ แดงกินเลยลูก มีข้าวใส่น้ำซุปให้มีไก่ด้วยไก่บดมาม่าต้มมาเนี่ยเรากินขนมเดิมมาย้ายมาให้แล้วอ๋อหนูเฝ้าตู้ไปแล้วนะ อย่าลืมบอกพี่ดำตัวผู้นะว่าหมอม้าฝากอาหารเม็ดอย่างเงี้ยมีขนมแท่งให้พี่ดำตัวผู้นะ ฝากพี่เด็กปั๊มไว้นะ นะลูกกินซะลูก คุณรักษาลูก เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหมาม่ามาเจอกันนะคะกินให้หมดนะลูก มาเปลี่ยนน้ำให้แล้วนะคะแดง ไปแล้วนะคะกินให้อร่อยลูก <laughs> เฝ้าตู้ <laughs> ปั๊มพีทีเพื่อนๆอยู่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยตรงข้ามทางเข้าห้วยใหญ่ จะมีดำตัวผู้ดำตัวเมียแล้วก็มีแม่แดงเนี่ย เอ้ยเอ้ยลูกหมาเนี่ยอะจุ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 ยแม่ไปแล้วนะหนูรักษาพระคุ้มครองนะลูกกินให้อร่อยนะคะ หนูต้องป้อนเนกะแล้วนะแต่ขนหนูยังสวยอยู่เลยเอาไว้คราวหน้านะแม่หาซื้อไส้กรอกลูกชิ้นข้างทางไม่ได้เลยเขาเก็บร้านหนีกันหมดฝนตกเนี่ยแม่มีอาหารเม็ดไม่ได้ล้างถาดให้นะฝนตกดูเพื่อนๆ ในปั๊มพีทีฝนตกแม่ไม่ได้เดินไปล้างถาดให้นะ นะลูกนะอ่ะเอาอาหารเม็ดใส่ถุงแล้วก็มีขนมให้อ่ะเดี๋ยวแม่เอาให้แป๊บนึง แม่เปิดให้ดำกินขนมด้วยนะคะโอเคค่ะโอเคค่ะอ่ะ กินซะกินซะอ่ะแม่หลบไปข้างในอ่ะไปกินมีขนมของโปรดลูกด้วยชอบป่ะเนี่ยมาม่ามีขนมเนี่ยเดี๋ยวดำดูสิของโปรดใครเนี่ย อ่ะเนี่ยมาม่าติดโควิดมาไม่ได้มาเอ๊ะของโปรดใครคะ ของโปรดใครคะหนูว่างนี้นะ หนูกินนะคะ แล้วไปแล้วลูกเดี๋ยวไปหาแดงก่อนฝากถุงอาหารนี่ให้ดำตัวผู้กับให้แดงเหมือนกันฝากพี่เด็กปั๊มไป ไม่ให้ดำเออจื้อจื้อเอาป่ะอันน่ะยิง ยิงอ่ะแม่ให้อ่ะกินไป ตรงนี้นี่ทางรถไฟนะ ที่ทางรถไฟสถานีของวัดยานนะแล้วก็ตรงออกไปก็สุขุมวิท แพทก็จะมีกระป๋องน้ำเมื่อกี้สกปรกมากแล้วก็ไม่มีน้ำเลยนี่แพทขัดแล้วแล้วก็ ตัดตรงนี้ออกชั้นหนึ่งน้องจะได้กินน้ำได้อันนี้เติมน้ำสะอาดแล้วแพทจะวางกระป๋องตรงนี้ โอ้ยเหนื่อย นี่ไปวัดยานเพื่อนๆ เที่ยงคืนกว่าแล้วฝนตกเพื่อนๆ ฝนตกค่ะ ฝนตกเนี่ยฝนตกฝนตก นี่ค่ะเพื่อนๆฝนตกค่ะ โอเค เดี๋ยวไปลุยต่อค่ะต้องไปหาหมาในปั๊มอีก ได้บุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆสาธุค่ะ น้ำสะอาดแล้ว ดีใจอ่ะลูกเนี่ยหมอมาเอา <laughs> สกอตไบรท์มาล้างชามให้น้องค่ะ เพราะว่าเอาชามมาทิ้งไว้ที่นี่ชามสกปรกมาก โอ้โห แม่ล้างซะเอี่ยมเลยลูก เดี๋ยวกินข้าวลูก เดี๋ยวรอชามแห้งแป๊บนึง ถามนะคะ นี่น้ำน้องค่ะ ล้างภาชนะให้สะอาดแล้ว แล้วก็เติมน้ำให้น้องเต็มๆนะคะ นี่ปั๊มค่ะ ปั๊มพีที